보지 말아야 할 것을 본 그 눈을 가져갈 거야.
난 절박해.
마음이 다시 태어났 지.
ไอ้เต้าจิ้งจอกอีดงอุกนะครับเป็นน้องจิ้งจอกที่กร้าวใจมากนะครับผมแน่นอนว่าสาวน้อยสาวใหญ่หลายคนนะครับคงอุทานเป็นเสียงเดียวกันแบบนี้ใช่ไหมล่ะฮะ
약속했어요. 목숨 걸고 지킬 겁니다.
나한테도
สวัสดีครับผมจิ้งจอกชามาคุงโอ้โหไม่เอาดีกว่านะครับผมผมไม่น่าไปกล้าจะเทียบรัศมีเขาได้ครับวันนี้ครับผมเองนะฮะจะมาว่ากันถึงซีรีส์เกาหลีที่อีดงอุกสามีแห่งชาติของเหล่าสะใภ้มโนเกาหลีทั้งหลายเนี่ยคลั่งไคล้กันรับบทนำในเรื่องนี้นั่นเองนะครับกับเรื่อง Tale of the Nine Tailed ตำนานจิ้งจอกเก้าหางครับ
잊어라. 나에 대한 모든 것을.
อีดงอุกนะครับมารับบทเป็นอียอนหรือเทพจิ้งจอกเก้าหางที่โดนสาปให้ต้องเดินทางข้ามไปข้ามมาระหว่างโลกมนุษย์กับโลกของเทพเจ้าและวิญญาณด้วยครับเขานะครับมีหน้าที่มาคอยปราบปรามเหล่าปีศาจร้ายที่มาก่อความวุ่นวายในโลกมนุษย์ทำให้พบกับนำอีจาที่รับบทโดยโจโบอาโปรดิวเซอร์สาวที่ทำรายการสารคดีเกี่ยวกับสิ่งเหนือธรรมชาติและตามล่าสัตว์ในตำนานโดยความเชื่อที่ว่าพวกมันนั้นมีอยู่จริงๆรวมไปถึงต้องการตามหาพ่อแม่ของตัวเองที่เธอเชื่อว่าพวกเขายังมีชีวิตอยู่
산신을 바쳐라. 그러면 네 부모를 돌려줘.
네 여자, 그 부모의 목숨까지.
전부 내 손에 있어.
อียอนเนี่ยนะครับก็มีน้องชายต่างสายเลือดที่ชื่อว่าอีรังที่รับบทโดยคิมบอมเนี่ยนะครับดันเกลียดชังมนุษย์และมีปมบางอย่างกับพี่ชายคอยติดตามพี่ชายมาตามจองล้างจองผลาญมาคอยสนองตัณหามนุษย์ด้วยการใช้ความโลภของมนุษย์เป็นสิ่งแลกเปลี่ยน
이 지 겨운 싸 움을 완
여기 진짜 그게 잠들어 있다고?
팔 없는 용. 그게 뭐겠어?
죽이라니까.
이년은 나 용서 안 할걸?
โดยรวมนะครับซีรีส์เรื่องนี้เนี่ยเป็นแนวโรแมนติกแฟนตาซีดราม่าที่โดดเด่นมากเลยนะครับคือ character ของพระเอกเนี่ยน่ารักเท่เอาแต่ใจตัวเองแล้วก็มีความกุ๊กกิ๊กแบบหน้ามึนซึ่งเข้ากับทางของอีดงอุกของเรามากๆเลยครับส่วนจิ้งจอกตัวน้องอีรังนะครับที่นำแสดงโดยคิมบอมเนี่ยหน้าหล่อยังไงก็หล่ออย่างนั้นเลยครับดูร้ายดู fierce และดูน่ากลัวในเวลาเดียวกันครับแถมมีปมกับพี่ชายของตัวเองแบบหนักๆด้วย
너 이거 애정결핍이야.
고작 인간 여자 한
ส่วนนางเอกของผมนะครับอ๋อนางเอกของเรื่องนั่นแหละครับอย่างโจโบอาสวยนำแบบโดดเด้งมากครับแถมเล่นได้ฉลาดพอเข้าคู่พระนางกับอีดงอุกแล้วนะครับเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยจิกหมอนแน่นอนครับ
저 진짜 시키시는 거 다 할 수 있거든요.
그런 일은 일어나지 않아.
둘이 걷던 길을 이제 혼자 걸어가야겠지만 이제 나를 보내줘.
저 영감 만나러 왔지.
จากตำนานนิทานปรัมปราพอเอามาทำเป็นซีรีส์โลกปัจจุบัน ที่ใส่ความเป็นโรแมนติกแฟนตาซีลงไป เหมือนให้โลกปัจจุบันเต็มไปด้วยภูตผีปีศาจร้าย ดูแล้วมันสนุกมากนะครับ กุ๊กกิ๊กและยังมีอะไรที่ฮาแถมตื่นเต้นดีด้วย แฟนๆของนักแสดงทั้ง สาม คนนี้นะครับ อย่าได้พลาดเลยเด็ดขาด รีวิวมาขนาดนี้นะครับ ไม่ต้องถามนะฮะว่าหาดูได้ที่ไหนครับ จัดมาให้แบบครบๆแล้วนะครับกับ Tale of the Nine Tailed ตำนานจิ้งจอกเก้าหาง
난 다시 태어나면 한 번만 사람으로 살아보고 싶다.
제일 무서워하는 게 뭐야?
여우고개.
저는 지금부터 무슨 짓이든 하려고. 조금만, 조금만 더 버텨줘.
ดูได้แล้ววันนี้ที่ TrueID ครับ